สวัสดีค่ะ นี่แหละพวงมาลัยแบบไทยแท้ลิซ่ามินนี่สรเผยแพร่วัฒนธรรมแล้ว1อินเตอร์ทัก บ้านฉันทำแบบนี้กับคนที่แต่งงาน คลิปนี้แอดเอาเก็บตกคอนเสิร์ตของสี่สาว Blackpink เมื่อวานนะคะมาให้ชมกัน โดยรอบนี้นะคะมาจาก Instagram Update จากสร CLC เพื่อนรักลิซ่าที่ลงรูปลิซ่าพร้อมกับมินนี่ จีไอเดิ้ล ว่า We are so proud of you Lisa เพื่อนเก่ง เพื่อนสวย เพื่อนปังเวอร์ เป็นกำลังใจให้เสมอนะแม่ ขอให้โชคดีกับเวิลด์ทัวร์และขอให้สนุกมากๆนะ โอ้ยธรรมดาโลกไม่จำ สองสาวมินนี่สรค่ะ จัดมาลัยน้ำใจวิถีไทยมาให้รับบทแม่ยกแล้ว2ซึ่งอย่างที่พวกเรารู้ในประเทศไทยนะคะ เมื่อคุณมอบพวงมาลัยให้กับนักร้องหรือศิลปินคนไหน แสดงถึงคุณกำลังชื่นชมและสนับสนุนเขาอยู่ พอมีบลิ้งไทยนะคะ บอกว่าวัฒนธรรมไทยแบบนี้ให้บลิ้งอินเตอร์ฟังก็มีแฟนอินเตอร์บอกว่า เราทำแบบนี้ให้เมื่อมีคนแต่งงานในวัฒนธรรมเราอีกด้วยค่ะ เขาเลยตื่นเต้นแตกแตนกันใหญ่เลยนะคะ และแน่นอนค่ะงานนี้ก็มีแฟนๆมาแสดงความคิดเห็นรัวๆถึงประเด็นนี้มากมายจะว่าอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ มาไรมาใจมากขอบคุณสอนและมินนี่มากๆนะ น่ารักเสมอมาและอยู่ข้างๆน้องตลอด ความพวงมาลัยแบบไทยแท้ โอ้ยน่ารักมาก ที่เกาหลีเขาไม่มีแบบนี้ใช่ไหมคะ เรียกได้ว่านับจากนี้น้องอาจได้มาลัยทุกคอนเสิร์ต มินนี่กับสอนนำพวงมาลัยเงินวอนไปให้ลิซ่า โอ้ยขำมาก มองจากดาวอังคารก็รู้ว่านี่เด็กไทยประเทศเดียวในโลกที่ทำแบบนี้ ไม่โดนเกาหลีกลืนกินของจริง แอดว่าดีนะคะที่ไม่เอากระปุกกิมจิมาทำเป็นพวงมาลัยไม่งั้นน้องหนักคอแย่เลยค่ะ และถ้าเกิดมาเป็นวิดีโอแล้วลิซ่าทำท่าไหว้รับมาลัยแบบสายันสัญญานี่แอดว่าอย่างฮาเลยจ้า ว่าแต่สามสาวแทกุ๊กไลน่ารักมากๆเลยนะคะ ในคอนเสิร์ตสองสาวก็ enjoy มากๆ สนุกสนานกันใหญ่ ขอบคุณสาวๆสำหรับมิตรภาพอันแสนงดงามและความ support กันนี้มากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือความเป็นทูตวัฒนธรรมไทย โดยมินนี่สอนและลิซ่าที่แอดเอามาให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ